รถกระบะโฉมหน้าใหม่ปัจจุบัน Isuzu D-Max 1.9 ปี 2021 ขอบอกเลยนะคะว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ ไมล์เพียง 19,000 โลเท่านั้นค่ะ และคันนี้ ที.อาร์.คาร์จัดให้ไปเลยสำหรับล้อแม็กทั้ง 4 ล้อนะคะ ใครที่ชอบนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มแล้วค่ะ คันนี้จัดชุดใหญ่ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเยาพาไปชมออปชั่นและรอบคันกันเลยค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ หล่อเท่มากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นโฉมหน้าปัจจุบันเลยสำหรับดวงตาไฟใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะส่องสว่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเยาพาไปชมภายในของรุ่นนี้กันเลยค่ะ นี่เลยคันนี้นะคะ เขาได้เป็นรุ่น Space Cab ค่ะ โอ้โห ใหม่มากๆเลยค่ะ แคบของเขาเปิดได้กว้างแบบนี้ บอกเลยว่าขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับเบาะของเขานะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆค่ะ เบาะของเขาเป็นเบาะผ้าค่ะ และทรงสปอร์ตด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ ไม่มีริ้วรอยรอยถลอกเลยค่ะ ใช้งานน้อยมากๆ นี่เลยไมล์ของเขา 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองสำหรับคอนโซลกลางนะคะดีไซน์สวยงามค่ะ และคันนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาบอกเลยขับสนุกขับมันแน่นอนค่ะ และเบาะแถวที่2นะคะนี่เลยเขาให้มาเป็นเบาะหนังกว้างมากๆเลยนะคะเราบอกเลยว่านั่งสบายค่ะ ด้านหลังเขาก็ให้ฟูกนิ่มๆมาด้วยนะคะ นั่งทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความเดิมๆกันเลยค่ะสำหรับน็อตคันนี้นะคะโอ้โห ไม่มีรอยแกะขยับค่ะ แสดงว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Isuzu รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาได้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ ดวงตาไฟเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยค่ะ และยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปส่องแม็กไลเนอร์กันเลยค่ะ คันนี้ใหม่มาก ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนเลยค่ะ และยางอะไหล่คันนี้นะคะ อยู่ครบแน่นอนค่ะ ยางเขาแทบไม่ได้แตะพื้นเลยนะคะโอ้โหสำหรับล้อคันนี้นะคะบอกแล้วว่าจัดล้อแม็กให้หล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเลยค่ะ และยางของเขานะคะได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2022 ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับภายในห้องเครื่องของ Isuzu คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสะอาดมากๆเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับไมล์หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเอง ภายในห้องเครื่องของเขาไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ และนี่เลยเรามาดูความเดิมๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานด้านหน้าของเขาค่ะ มีริ้วรอยการใช้งานเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่น็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ครบพลาสติกยังอยู่เลยค่ะ ไล่ขึ้นไปนะคะน็อตด้านข้างก็ไม่มีรอยแกะขยับเช่นกันค่ะน็อตฝากระโปรงเนี่ยเนียนมากๆเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานสำหรับบนฝากระโปรงนะคะโอ้โหสีเนี่ยเดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะน็อตไม่มีรอยแกะขยับฉนวนกันความร้อนของเขานะคะใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะดีดไปเนี่ยไม่มีฝุ่นดินแดงแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Isuzu D-Max ปี 2021 โฉมใหม่ปัจจุบันไม่เพียง 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง วันนี้ใครชมคลิปนี้นะคะยาวบอกเลยว่ามีราคาพิเศษให้แน่นอนค่ะ ปกตินะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเลยค่ะ แต่วันนี้ใครชมคลิปนี้รับไปเลยราคาพิเศษเพียง 449,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ออกรถเพียง 199 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจแล้วสามารถติดต่อที.อาร์.คาร์ได้ทุกช่องทางเลยตามด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย